สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะมา D.I.Y หรือว่านำเสนอ D.I.Y เกี่ยวกับ ไอตัวครอบไอรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ เพื่อป้องกัน น้ำหรือฝุ่นเข้าไปนะครับทำให้มันช็อต หรือเสียหายนะครับ ซึ่งถ้ามันช็อตหรือเสียหายนี่ก็อาจจะทำให้ ไฟเลี้ยวผิดติดผิดปกติ หรืออย่างมากก็อาจจะทำให้ระบบไฟฟ้าของรถช็อตแล้วก็รถดับไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ต่อไปผมก็จะมา แนะนำวิธีการทำตัวครอบ รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ ของ GPX Drone นะครับทำแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ เพื่อป้องกันน้ำเข้าหรือว่าฝุ่นเข้านะครับ ก็ ก็เราก็จะใช้ตัวนี้ครับ ขวดน้ำดื่มประมาณหกร้อยมิลลิลิตรนะครับหนึ่งขวด มาตัดฝั่งนี้ หรือ ฝั่งก้นขวดนี้ก็ได้นะครับ ก็ ถ้าตัดฝั่งก้นขวดก็จะได้ออกมาประมาณลักษณะนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมใช้มาแล้ว สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ สองถึงสามพัน กิโลแล้ว ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีคราบ น้ำกระเด็นเข้าไปอยู่นะครับ หรือ ถ้าตัดด้านฝาขวดก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้ แบบนี้นะครับ เพราะว่า เวลาเราติดตั้งแล้วมันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ ถ้าน้ำไหลลงมานะครับ มันก็จะไหลลงอย่างนี้นะครับ มันจะมันจะมันจะไม่ไม่ขังเป็นแอ่งอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้มันจะมีก้นขวดที่มันเป็นแอ่งอยู่นะครับ ก็วิธีการนะครับก็คือ ตัด ตัด ฝาขวดด้านด้านฝานะครับ เข้ามา ประมาณ ประมาณเก้าเซนนะครับ ประมาณเก้าเซนนะครับยาวประมาณเก้าเซน แล้วก็บากตรงกลางนะครับ สักประมาณ หนึ่งเซนนะครับ ให้ ลงมาบากลงมาประมาณ ห้าจุดห้า เซนติเมตรครับ ก็ทำออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไป ครอบหรือไปสวมทับกับรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ ที่อยู่ในรถนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอาไป ครอบนะครับ ก็จะเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็ <coughs> ก่อนจะเอาไอตัว ขวดฝาฝาขวดที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านฝาขวดที่เราตัดเรียบร้อยแล้วไปนะครับ ไปครอบนะครับ เพื่อนๆจะต้องอทดลอง ล้วงเข้าไปในตรงไปหารีเลย์ให้เจอก่อนนะครับ ซึ่งถ้าใครล้วงเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะ เจอว่า รีเลย์มันจะมีการใช้ตัว support ยึดอยู่นะครับ ซึ่งตัว support เนี่ยเราจะต้องเอาด้านที่เราบากเนี่ย สวมสวมมันลงไปลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็เวลา เวลาเอาไปติดตั้งก็ต้องหันหันหันนั้นหมุนหมุนหาให้เจอร่องนะครับ ก็คงต้องใช้ความรู้สึกเดียวเพราะว่าเราไม่ได้รื้อรถออกนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับ ที่จะแนะนำก่อนที่จะไปติดตั้งนะครับ เพื่อง่ายๆนะครับ โอเคครับ ครับต่อไปก็เป็นการเอา ไอ้ขวดที่เราตัดแล้วนะครับ ไปติดตั้งนะครับ เราจะมองเห็นไหมนะครับ มันจะตัวรีเลย์มันจะ อยู่เลย ลำโพง สัญญาณลำโพงขึ้นไปหน่อยนะครับ ต้องล้วงเข้าไปลึกๆนะครับ เห็นไหมครับ ล้วงเลยขึ้นไปนะครับ ก็มันจะอยู่ประมาณ ออกไปทางขวามือนิดๆนะครับ แล้วก็หันหันหันเข้าไปหันให้ลงล็อกที่เราบากไว้นะครับ ครอบไปนะครับ นี่นะครับทีนี้ เห็นไหมครับฝาขวดสีขาวๆแล้ว อันนี้ฝาขวดสีขาวๆนั่นคือสิ่ง เราไปครอบไว้เสร็จแล้วนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิป D I Y ครั้งนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจในงาน D I Y หรือปรับปรุงรถ GPX Drone นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดการใดขออภัยด้วยครับ แนวทางของผมไม่ใช่แนวทางที่ดีที่สุดนะครับ แต่เป็นแนวทาง ให้การปรับปรุงให้กับเพื่อนๆนะครับนำไปต่อยอดนำไปใช้งานกันต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ